ตั้งจิตตั้งใจ มะยังพันเต เวสุงเวสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิมะยังพันเต เวสุงเวสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยมปิมะยังพันเต เวสุงเวสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ตั้งใจสมาทานศีลเพื่อให้อานิสงส์ของทานนั้นครบถ้วนสมบูรณ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะบันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาว่าตามพยัญชนะ อิมัง สุปะพยัญชนะสัมปันนะ
กันเนาะ ก็ทยอยใส่ซะก่อนผู้ใดใส่แล้วก็ทยอยออกมันเป็นทางเป็นอันนี้เนาะมันจังบ่สวนกัน มันจังบ่วุ่นวาย เออนั่งให้มันเป็นที่เป็นทางผู้ใหญ่บ้านก็เบิ่งเด้อมันเต็มบาตรก็เอา ใส่ถาดใส่หยัง ย่อมาร่วมกันไว้ เพิ่นอนุโมทนาบุญแล้วก็จังแจกญาติแจกโยมเมื่อ อ้อมออกให้มันถือทางเออมันโม่ถือทางมันสวนกันเนี่ย เออไปต้นแนวกินแนวอยู่แนวกินกันโลกบวกอย่างนี้ อ่ะ ทานเฮาก็ทานตามกำลังศรัทธาของเฮาเนาะผู้ละสิบบาทเก้าบาท เออ เม็ดฝนก็มันจะไปเป็นแม่น้ำเป็นทะเลได้มันก็มา ไหลลงมาเทื่อละเม็ดเทื่อละหยดจังไหลไปโฮมกันมันเป็นคลื่นเป็นแม่น้ำสายใหญ่ได้ ก็คือจังสายบุญของเฮาคือกันนั่นล่ะทางไกลทางใกล้ก็ได้ สะสมไปผู้ละสิบบาทเก้าบาทเนาะแต่ละบุญแต่ละปาง อาจารย์ก็จะได้เวสสุวรรณองค์ใหญ่สององค์มายืนคู่กันอยู่กลางวัดเนาะ หน้าข้างพญานาคเออเฮาก็สิสะสมไป ได้เท่าใดเฮาก็จังว่ากันอีกรอบนึง คือเวสสุวรรณสององค์สองสูงสองเมตรเนาะ มาตั้งตาบข้างไว้ที่ข้างองค์ปู่พญานาค เออเป็นสิริมงคล กันสิ่งแนวบดีทั้งหลายทั้งปวง บ่ให้เขามารบกวนในหมู่บ้านในเคหสถานในเขตปฏิบัติธรรมเฮาต่างๆ
ว้ายพี่สาวปลาม่วงก็มาตัวนี้ นะ โอ้ว่ามันก็ลามไว้ก็สิบ่ปล่อยมาจักเทื่อดอกที่ว่า มาบุญท่านเพิ่นแหมอยู่แต่ป่าม่วงหลาย ซ่อมหาอยู่บ้านใดห้วยไปทางไหนก็บ่เห็นจักเทื่อ โอ้มาฮอดทางนั้นก็ดีคือกันล่ะไปวัดใดดีเบิด ใส่ได้เบิด วัดว่าอาราม
โอ้ย ต่อคิวก็ได้ใจก่อนโหลดกับผู้ใต้ก็ได้ ไอ้โจกกันอยู่มีเงินน้ำมูอยู่บ่ตา
นี่พ่อบ่ตายยังนี่
โอ้ย
เอาอยู่นี่เรื่อยๆพัฒนาเรื่อยๆอยู่นี่ล่ะ
ไปไปไหนก็ได้ โดนวันนี้
ท่านเมื่อบ่ วันเมื่อพุ่นแล้ว มาใหม่บ่ นี่เลยบ่คิดฮอดว่าวันหนีจากวัดได้บ่เนาะ
กุญแจรถวะ ไม่ไม่เอาไว้ใช่ใช่
จังไดล่ะยายเข็มเป็นจังไดล่ะไข้แน่แล้ว ว่าสิลงไปบ่มีรถลงไปเฮ้ยว่าสิลงไปผูกแขนให้ ไข้แล้วล่ะ จังไดได้ไปผูกแขนไปไข้แล้ว ได้ไปผูกแขนไปผูกให้ไข้ มันตัดสั่นว่าหันมันใส่ขาเทียมอยู่
เขาเอิ้นสอน เอิ้นสอน สอนแห้งเลย ใต้ตุ้มนี่ล่ะ
ดีขึ้นดีขึ้น
เขาเอิ้นสอนเขาภาษาไทย ใส่น้ำคันเทนา
บาดมันแถมลงมาลงเรื่อยๆแล้ว
เราไปสู้ไปตามมันก็สู้นะ บ้านน้อย
ตัดอีกอยู่
แล้วสร้างเดียวกัน สร้างเดียว ไป บ้านเราแห้ง ไปเรียน ไปเรียนกับไป ไปเรียนกับไปคน
สองแง่สองมุมเด้อคือเป็นบุญที่เลี้ยงปู่ย่าตายายพร้อมในตู้คือเฮาหาพระเขาพระน้ำใหญ่พร้อมข้าวสาก เฮาก็จังเอิ้นชื่อเพิ่นเฮาใส่ผู้ใดเฮาก็เอิ้นเอา เด้อเอิ้นชื่อเอิ้นนามสกุลได้เอิ้นชื่อซื่อๆก็บ่ได้ได้ชื่อมันคือกันหลาย เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องมีความละเอียด เอิ้นชื่อเอิ้นนามสกุล เออเฮาก็หาข้าวหาน้ำเพิ่นใหญ่ข้าวสากแล้วเฮาก็ เพิ่นเบิ่งเพิ่นได้เวลาพอสมมาภาคควรแล้วเพิ่นก็สิลั่นฆ้องลั่น ของเฮาแล้วจังเอา เพราะว่าอาจารย์ก็สินั่งเบิ่งอยู่นี่ล่ะพอได้เวลาสมมาภาควรกาว่าเขาเจ้าได้อยู่ได้กินแล้วก็จังลั่นฆ้องให้สัญญาณจังเก็บเอา บ่แม่นเอาลงย่านแต่หมู่ญาติเอาหอบเข้ากระตาเจ้าของบ่แม่นเด้ฟังสัญญาณเพิ่นซะก่อน เพราะฉะนั้นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำฮีตนำคอง อ้าวสุดท้ายนี่ก็ได้เวลาเป็นสมควรแล้ว อาตมาขออนุโมทนาบุญนำพ่อญาติโยมทุกท่านทุกคนเด้อ เออที่ได้มาทำบุญใน วันข้าวสากบุญข้าวสากถือว่าเป็นยี่สิบสองข้องสิบสี่เนาะก็ขอให้ญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนได้รับ ได้ข้าวได้น้ำได้ของฝากของต้อนจากญาติ ที่ญาติโยมเนาะผู้ที่อยู่เนาะ อาก็ขออนุโมทนาบุญนำพ่อญาติโยมทุกท่านทุกคน ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้ที่ท่านได้ตั้งใจมาทำยิดทำดีคิดดีทำดีแล้วก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนี้จงเป็นคารวะปัจจัยน้อมนำหนุนส่ง ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้ จงเป็นคารวะปัจจัยหากว่าญาติโยมท่านใดตกทุกข์ก็ขอให้ท่านได้พ้นทุกข์หากว่าท่านมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้ จงเป็นคารวะปัจจัยน้อมนำหนุนส่ง ขอให้พ่อญาติโยมทุกท่านทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญเจริญมีแต่อายุวันนะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเถิดเตรียมญาติน้ำรับพร เพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
ก็ต้องรอฟังเสียงของอาจารย์ก็สินั่งพิจารณาอยู่นี่ว่ามันฮอดเวลาพอสมควรยามใด
ส้มตัวดีนำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมเอาตัวดีนำเพิ่น นี่ล่ะอยู่วัดป่าดานเมกเนาะครับมื้อนี้วัดป่าดานเมกครับส้มตัวดีนำกันเนาะ
ก็บ่โดนก็บ่นานเนาะบ่เกินห้านาทีดอก เออ
ตัวเด็ด
ผู้ใดบ่ฟ้าวบ่ฟังก็อยู่กินข้าวกินน้ำซะก่อน จังเมื่อเป็นสิริมงคลได้อนุโมทนาบุญต่างๆแล้ว เฮาก็กินข้าวกินน้ำซะก่อนเด้อสำหรับพอออกทางไกลก็ได้ คุณโยมสามหมอก็ได้มีแนวสิให้อยู่อย่าเฝ้าเมื่อเด้อ
ครับ ส้มเอานำกันเนาะครับเนาะ
จ้องแล้วแต่
นี่ห่อข้าวใหญ่สำหรับยาคู่เลยครับ
ว้ายมันห่อหยังล่ะห่อใส่หยังล่ะคือว่าห่อใหญ่หยังคู่
สำหรับไทยใส่ยามไปสั่งน้ำนั่นได้หมดเหรอครับ
เก้าสี่ ตัวตัวทั้งไตตัวทั้งไตมันบ่ชัดเนาะครับเนาะตัวทั้งไตบ่ชัด
ใส่ธูปใส่เทียนเด้อ
เห็นแต่เก้าสี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมพิจารณาในการรับฟังรับชมเด้อครับเด้อ
ใส่เทียนหยังก็เอิ้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอิ้น
เก้าสี่เห็นแต่ด้านเทิงเนาะครับเนาะ
มา เพิ่นได้ฉันได้กิน
เห็นแต่ด้านเทิงด้านใต้บ่เห็นคือเพิ่นที่ให้เก้าสี่บ่ครับ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชมเด้อครับเด้อ เป็นเก้าสี่ครับ ตัวสุดท้ายบ่เห็นครับอยู่ใต้ มันจำพอด <laughs> ครับพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อเก้าสี่ครับเก้าสี่ ครับจุดธูปเสียงไทายของอาจารย์เนาะครับเนาะเป็นเก้าสี่ ขอให้ท่านผู้ชม ส้มนำกันเนาะครับเนาะพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อ เลขตัวอยู่สุดท้ายมันบ่เห็นเนาะครับเห็นแต่ช่วงเทิงเก้าสี่เนาะครับเนาะ เก้าสี่ งวดนี้เก้าสี่ครับ